หยุดนะ
เออเราหยุดไม่หยุดวะ เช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 
อืมหมึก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 คอตัวเล็ก
ว้าหมึกหมึก โอ้ยมันเริ่มเดือดปุดปุดยิ่งดูน่ากินมากเลยอ่ะ หนูหิวแล้วค่ะ โอ้ยดูปูด
โอ้ดูปูดูปู
ี คุ้มอ่ะสามร้อยอ่ะ เนี่ย
คุ้มมากอ่ะ
หม้อประคม
ก็เขาดูแลเราอย่างดีอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่ๆ
โอ้ โอ้ย มันเป็นปูพันธุ์อะไรอ่ะมีสามจุดอ่ะ
มีจุดเลย
ปูเกาหลีป่ะวะ เขาคิดว่าพวกเราเป็นคนจีนป่ะตอนที่เอาเมนูภาษาจีนมาให้ดูอ่ะ
โน่นด้านขายจีน
เออ มีแต่คนคิดว่าพวกเราเป็นคนจีน
เหรอ
ที่เนี่ยเมื่อกี้ก็มาจีน
ก็เลยเมนูจีนบอกดูดูดูนี่ดูนี่
หรือว่าคนจีนมาที่นี่บ่อยวะเพราะว่า ป้าปาก็ทัวร์จีนทั้งนั้นอ่ะ
อืม
มีมีอาหารจีนฝั่งนู้นนะ
เออฝั่งนู้นก็มีอาหารจีน แสดงว่าคนจีนมาเที่ยวเมืองนี้บ่อยมาเยอะ เป็นที่นิยมปะ โอ้ โอ
เอาอย่างนี้อินกินได้ใช่ปะ
้
ต้มอ่ะ
เอออย่างนี้กินได้ปะอิน
ได้ได้
มีผักอย่างเงี้ยกินได้ฮะ
ได้ได้มีมีเนื้อสัตว์อ่ะก็โอเค
ก็เขี่ยเขี่ยผักออกนะ
เดี๋ยวผักออก
อะไรก็ได้ที่มันมีผักอยู่
หมายถึงว่าแบบได้กินผักกินไม่ได้
พี่เชิญ
โอ้
อ่ะ
นี่
ใช่
คำซามิดา
คำซามิดา
นี่นี่มันอย่าง thank you นี่มันไม่เข้าตะหลิว
เอาละจ้าเริ่มกินแล้วจ้า
โอ้เครียด
จะ stop วิดีโอก่อนอ่ะถ่ายข้าวถ่ายข้าว ก็แล้ว และนี่ก็เหล่าบรรดาเครื่องเคียง
ถ่ายคุณ
ก็แล้ว มีกิมจิแล้วก็อะไรก็ไม่รู้